เล็งที่หัว กระสุนไปไหน
เพื่อนๆเคยสงสัยไหมฮะว่าทำไมเวลาบางทีเราเล็งไว้ที่หัว ทำไมไม่โดนหัว มันควรต้องแบบแบบนี้สิถึงจะถูก แต่อันนี้จะมีผลต่อระยะประชิดเท่านั้นนะครับ ระยะไกลไม่มีผลนะ ระยะไกลก็เล่นแบบเดิมได้เลย ไม่มีผลอะไรทั้งนั้น แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนๆจะต้องเข้าใจกันว่าวิธีกระสุนของเกมนี้นั้นเป็นยังไง เกมนี้มีมุมมองอยู่ สอง แบบด้วยกันก็คือ ที พี พี ใช่ไหมฮะ กับ เอฟ พี พี ที พี พี ก็คือมุมมองบนเหนือตัวละครของเรา มองไปที่ตรงกลางหน้าจอนะครับหรือก็คือตรงเป้าของเรา เอฟ พี พี ก็คือจากหัวของตัวละครของเราเลยนะครับ ไปที่เป้าของเรา และวิถีกระสุนก็คือจากปลายกระบอก พี่มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วสิ แต่มันไม่ใช่ทุกเกมที่เป็นอย่างนั้นนะ บางเกมเพื่อนอาจจะเคยเล่นมาใช่ไหมที่แบบว่าเอ้ยขอแค่เราเห็นศัตรูแล้วก็สามารถยิงได้ แต่เกมนี้ไม่ใช่ เกมนี้ก็คือกระสุนออกมาจากปลายกระบอก อย่างเช่นอย่างเงี้ยเป้าเราทะลุหน้าต่างไปเลย แต่ ปืนเราไม่อยู่ ซึ่งไอ้สามเส้นนั้นนะครับ มันก็จะเป็นเส้นยาวตรงไปแล้วก็ชนกันปลายสุดขอบฟ้าอะไรก็ว่าไป ซึ่งยังไงมันก็ชนกันอยู่แล้ว ยิ่งอยู่ไกลเท่าไหร่ไอ้เส้นพวกนี้จะยิ่งชิดกัน เท่ากับว่ายิ่งไกลเราก็สามารถหวังผลจากการวางเป้าตรงๆได้ แต่ยิ่งใกล้มากขึ้นเท่าไหร่ อาจจะยิ่งไม่ตรงมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือสมมุติถ้าเกิดผมยืนใกล้ขนาดเนี้ย มุมมองของเราก็คือมุมกดลงมา แล้ววิถีกระสุนนั้นก็คือการทะแยงขึ้นไปที่ crosshair ของเรา ถ้าเกิดว่าตัวปืนของเราปลายกระบอกปืนของเราอยู่ด้านซ้ายมือด้านล่างอ่ะ เท่ากับว่าถ้าเกิดในระยะประชิดอ่ะ กระสุนของเราจะลอยจากด้านล่างเฉือนขึ้นไปข้างบนไปที่ crosshair ถ้าเกิดเราอยากจะวางเป้าให้แม่นๆหัวจริงๆอ่ะ ไม่ใช่วางตรงๆอย่างนี้นะ แต่เป็นการวางไว้ข้างบนหัวแบบนี้ครับ เห็นปะ โดนแทบทุกนัดเลย เช่นเดียวกับการที่ว่าถ้าเกิดเราเอี้ยวตัวไปด้านขวา ปืนเราอยู่ด้านขวาใช่ไหมครับ จากเดิมที่เราวางเป้าไว้ด้านขวานั้น เราต้องวางเป้าไว้ด้านซ้ายแบบนี้ แล้วมันก็จะโดนแบบสวยๆงามๆเลย เช่นเดียวกับ เอฟ พี พี นะครับ เอฟ พี พี ปืนของเรานั้นอยู่ฝั่งขวา เท่ากับว่าเราต้องวางเป้าไว้ด้านซ้ายบน แบบนี้ แล้วมันก็จะโดนแทบหมดทุกนัดเลย คือถามว่ามันมีผลเยอะไหม ในระยะที่แบบประชิดจริงๆอ่ะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเรากำลังจะจูบกันอยู่แล้วอย่างเงี้ย ถ้าเราเล็งกดไปอย่างนั้นอ่ะ ปืนเรามันมันอยู่ตรงลำตัวคนไง ซึ่งแปลว่าอะไร เราจะต้องงัดเป้าขึ้นมาสูงๆหน่อยฮะ ฝั่งบนขวาอะไรเงี้ย ถึงมันจะโดนแบบเน้นๆจริงๆ ถ้าเรามองกดอย่างเงี้ย ยังไงก็ไม่โดน ประมาณนั้นเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆจำแบบไม่ค่อยได้หรือวางเป้าแบบไม่ตรงขนาดนั้นนะ ขอแค่วางเป้าเหนือหัวนิดหน่อยก็พอละในระยะประชิด เพราะมันจะเป็นการยิงแบบทะแยงขึ้นไง ยังไงมันก็โดนแหละ ขอแค่ลากซ้ายขวาไปมา ยังไงมันก็โดนหัวอยู่แล้วแหละ ขอแค่พยายามวางเป้าไว้ที่ตรงผมแค่นั้นเลย